Needless to say, I keep her in check. She was all bad, bad, nevertheless. Calling it.
พระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม รุ่นอนุสรณ์100 ปีแห่งการมรณภาพของเจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี ถือเป็นหนึ่งในพระเครื่องสายวัดระฆัง ที่ได้รับความนิยมสูงที่สุด รองจากรุ่นที่ทันยุคสมเด็จโตครับ ด้วยประวัติการสร้างที่ชัดเจน พิธีกรรมที่ยิ่งใหญ่ และพุทธคุณที่เป็นที่เลื่องลือ 1. ประวัติการสร้าง พระรุ่นนี้สร้างขึ้นในปีพศ 2515 เพื่อเป็นที่ระลึกในวาระที่สมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี มรณภาพครบ 100 ปี ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2415 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำรายได้ไปบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะ และโรงเรียนพระปริยัติธรรมในวัดระฆังครับ 2. พิธีพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่ พิธีนี้ถือเป็นพิธีประวัติศาสตร์ที่รวมพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคนั้นมาไว้อย่างคับคั่ง โดยประกอบพิธีเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2515 ณ พระอุโบสถวัดระฆังครับ มีพระเกจิร่วมปลุกเสกถึง100กว่ารูป เช่น หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลี หลวงพ่อแพร วัดพิกุลทอง หลวงพ่อเนื่อง วัดจุฬามณี หลวงปู่เทียม วัดกษัตราธิราช พระอาจารย์ทิม วัดช้างให้ ร่วมพิธีทางจิตครับ 3. มวลสารสำคัญ ความโดดเด่นของรุ่น 100 ปี คือการผสมผสานมวลสารศักดิ์สิทธิ์มากมาย ผงเก่าจากพระสมเด็จวัดระฆัง ชิ้นส่วนที่แตกหัก ผงจากพระสมเด็จกรุวัดใหม่อมตรสบางขุนพรหม ผงจากพระสมเด็จวัดเกตชัยโย มวลสารจากวัดระฆังรุ่นเก่าๆ และผงวิเศษจากพระคณาจารย์ทั่วประเทศครับ 4. พิมพ์ทรงที่นิยม พระสมเด็จรุ่นนี้มีหลายพิมพ์ แต่หลักๆ ที่เซียนพระให้ความสนใจคือ พิมพ์ใหญ่ พระประธาน แบ่งย่อยเป็นพิมพ์ลึกและพิมพ์ตื้น พิมพ์รูปเหมือนสมเด็จโต เป็นรูปองค์ท่านนั่งสมาธิในซุ้มระฆัง พิมพ์คะแนนมีขนาดเล็กกว่าปกติ จุดสังเกตสำคัญ พระรุ่นนี้มักจะมีตราปั๊มรูประฆัง สีหมึก สีน้ำเงินหรือม่วง อยู่ที่ด้านหลังพระ แม้บางองค์อาจจะจางไปตามกาลเวลาครับ และเนื้อพระจะมีความนุ่มนวล มวลสารดูแน่น และมีรอยแตกลายงาในบางองค์ครับ 5. พุทธคุณ ผู้ที่บูชาเชื่อกันว่ามีพุทธคุณครอบจักรวาลเหมือนรุ่นแรก ไม่ว่าจะเป็นเมตตามหานิยมทำให้คนรักใคร่เอ็นดู แคล้วคลาดปลอดภัย ป้องกันภยันตราย เจริญรุ่งเรือง เสริมดวงชะตาในการประกอบอาชีพครับ
การดูพระสมเด็จวัดระฆังรุ่น 100 ปี พศ 2515 ให้แม่นยำ ต้องพิจารณาทั้งเนื้อหาและตำหนิพิมพ์ทรงควบคู่กันไปครับ เนื่องจากเป็นพระที่มีการทำเลียนแบบค่อนข้างมาก นี่คือสรุปวิธีดูเบื้องต้น และราคาประเมินในปี 2026 ครับ 1. วิธีดูพระสมเด็จ 100 ปีเบื้องต้น ดูที่เนื้อหา content ความหนึกนุ่ม เนื้อพระรุ่นนี้จะมีส่วนผสมของผงเก่ามาก เนื้อจึงดูมีความหนึกนุ่ม ไม่แข็งกระด้างเหมือนปูนพลาสเตอร์ สีของเนื้อพระ ส่วนใหญ่จะมีสีขาวอมเหลือง หรือขาวนวล ถ้าเห็นเป็นสีขาวจั๊วะหรือสีดูใหม่เกินไปให้ระวังไว้ก่อนครับ รอยแตกลายงา บางองค์จะมีรอยแตกลายงาที่ดูเป็นธรรมชาติ คือเกิดจากความร้อนและการเซตตัวของเนื้อพระ ไม่ใช่รอยขีดเขียนขึ้นมา ดูที่พิมพ์ทรง ฟิล์ม จุดไข่ปลา พิมพ์นิยม พิมพ์ใหญ่ มักจะมีจุดไข่ปลาเล็กๆ อยู่ระหว่างฐานชั้นที่ 2 และชั้นที่ 3 ต้องใช้กล้องส่องพระจะเห็นชัด ความคมชัด เส้นซุ้มและองค์พระต้องดูมีความลึกและคมชัดในระดับหนึ่ง แม้จะเป็นพิมพ์ตื้น แต่เส้นสายต้องไม่เบลอจนมองไม่ออก การตัดขอบ รอยตัดด้านข้างมักจะมีรอยย่นหรือรอยปริตามธรรมชาติของพระเนื้อผงที่เริ่มแห้งตัว ดูด้านหลัง back ตราระฆัง พระส่วนใหญ่จะปั๊มตราระฆังด้วยหมึกสีน้ำเงิน หรือม่วง หมึกต้องดูเก่าและซึมลงในเนื้อพระ หากเป็นหมึกสีสดใสเหมือนเพิ่งปั๊มใหม่ หรือวางทับอยู่บนผิวพระโดยไม่ซึมเลย มีโอกาสสูงที่จะเป็นของทำเสริมครับ 2. ราคาเช่าหาในปัจจุบัน โดยประมาณปี 2569 ราคาจะขึ้นอยู่กับความสวยและบล็อกพิมพ์เป็นหลักครับ
ฉันไม่มีเท่าใครหรอก ฉันไม่มีเท่าเขา